ัาั่ท,ทยสบายดีและสวัสดีพี่พี่พน้นอง fc ทุกท่านวันนี้มาอยู่กับเบ้าลุยคนเก้าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอง๋จยจังไดกะขอฝากความหักละความคิดฮอดไปหาพี่พี่น้อง fc ทางฝั่งไทยและกะต่างประเทศน,ำน้ำเน่าถ้าหากไว้พี่น้องท่านใดเข้ามาละก็อย่าลืมกดไลค์กดใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางซ่องน,น้อยของบ้าลุย ได้มีกระจายในการนําเสนอเรื่องราวดีๆของเมืองลาวเมืองไทยและการไล่ไล่าประเทศยในอาเซียนเอาน,นี้มาให้พี่น้องในเบื้องในสซมย่างเป็นปกติแะ้วเนาะทุกคนสำหรับเรื่องราวดีๆในวันนี้เนาะบอ๊อลุยสาพา่พี่นอ้องไปเบื้องไปโมไปฟังเรื่องราวดีๆเกี่ยวก,กับขนมปังนมสดของประเทศไทยเนาะซึ่งเป็นขนมยอดฮิตและกาลัง,ลางเป็นกระแส มาแห่อยู่ในปัจจุบ,บันนี้เนาะโดยเฉพาะมันอยู่ในประเทศไทยอะกันไลยๆประเทศอยู่ในอาเซียนเถานี้แหละที่ว่าซื้นสมเป็นขนมที่ว่าแซ่บแล้วก็ติดใจหลายๆคนที่เข้าไปเที่ยวสมไปท่องเที่ยวประเทศไทยละไก็ได้ซิมขนมปังนมโซดทุกคนจนอดใจโบวาวและก็ได้หิ้วได้ซื้อเอากลับประเทศกลับบ้านออกมาตอนมาฝากคว้พี่น้องให้ได้กินได้ซิม เกี่ยวกับ,บรสชาติขนมปังนมสูตรนก,กานน้าวทุกคนดยเฉพาะประเทศอินโดนีเซียที่ว่าเพื่อนได้เอา,อาขนมนก,ก้าวกลับไปบ้านเนาะและก็มีบางคนเพื่อนกับยังไดเอาไปขายโตอ,อยู่ในประเทศอินโดนีเซียทุกคนและก็ยังมีข่าวว่ามีคนอินโดนีเซียที่ว่าลักลอบเอาขนมปังนมสูตร นางก,ก้าวมัเข้าไปประเทศทุกคนซึ่งว่าเจ้าหน้าที่เพื่อนก็ะไรกวดพบที่ว่านําเข้าโดยการโบได้เสียภาสีและก็น,นอกจากนั้นกันยังเหมิดอายุอีกทุกคนเพราะว่าขนมนังก,ก้าวเป็นขนมสดเนาะทุกคนถ้าเฮาเาอไปเป็นเวลาทุนนานก็อาจะะหมืดอายุก,การนําใส่ไดเนาะจึงเห็นอนาะจาจหน้าที่เพื่อนยึดและก็จับอาขนม หลัเ่าท่นไปทำลายทิมทุกคนเดี๋ยวเ่าจะไปเบิ้งมาโซมแปะฝังมอโนะมาเรื่องราวนี้จะเป็นอะไรได้ทุกคนก่อนอื่นบอลลูนก็ต้องขอขอคอ,คอใจแล้ก็ต้องขออนุญ,ญาตเด้อเรื่องราวดีๆในเน็ตจากซ่องยูทูบสองโลกคอมเมนต์ทุกคนที่เพื่อนแนะนำเสนอเรื่องราวหลังเก่ากับขนมปังขนมสุดที่ว่าเป็นขนมยอดฮิตและกระางเป็นกระเสมาแหงอยู่ในปัจจุบนันในเน็ตอาจจะภาพฟังว่าจะเป็นอะไรทุกคนสำหรับเรื่องราวเตรียมเพื่อนบอลลูนจะได้แปะลิงก์บรรยากใต้คอมเมนต์เด้อถ้าานใดเข้ามาก็ ก็ลืมเข้าเปลี่ยนกำลังใจทางซองสองเพื่อนนาเนาะเอาทุกคนเพื่อเป็นการสร้างชเวลาเอาไปฟังไปเบิ้งมาสูงมากเรื่องราวนี้จะเป็ี่ยนใดเราจังมารวมกันเจจาที่ฮับสูมพี่เดินจบไปเนาะทุกคนสวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องสองโลกคอมเมนต์อินโดเผาขนมปังนมสดหนึ่งตันหลังคนอินโดข่างขนมปังนมสดอร่อยหยุดไม่ได้ จนกลายเป็นไวรัลแม้แต่ร้านขนมทำก๊อปคนยังต่อคิวซื้อยาวเหยียด oh. ก็เป็น2เหตุการณ์ในเรื่องเดียวเลยนะครับแอดขอเล่าไปตามเหตุการณ์ละกันนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อคนอินโดนีเซียเขาได้มาเทีย่ยวยังประเทศไทยและก็ได้ไปชิมเข้ากับขนมปังนมโสดของร้าน after you เข้าปากปุ๊บซึ้งเลยก็ของมันอร่อยแอดเข้าใจแต่ที่น่าสนใจก็คือคนอินโดนีเซียเนี่ยเขาชอบมันมากมาก คนอินโดนีเซียมาเที่ยวประเทศไทยต้องกินแถมหิ้วกลับบ้านเปเป็นของฝากคนที่ได้รับฝากกัดไปคำถามว่าซื้อมาจากที่ไหนจนเชื่อไหมครับว่าขนมไม่ใช่ทีวีมือถือโน้ตบุ๊กที่มีราคาแพงหลายหมื่นมันกลับกลายเป็นธุรกิจสินค้าหิ้วได้คนอินโดหิ้วขนมปังนมสดจากไทยกลับไปขายที่อินโดนีเซียคือสำหรับคนอินโดแล้วเนี่ยมันอร่อยแบบไม่เคยพบเคยเจอจนกลายเป็นกระแสขนมสุดฮิตในโซเชียลเลยละครับ แอดลงไปเซิร์ชช็อปปี้อินโดก็จะพบว่ามีขนมปังนมโสดวางขายอยู่เต็มไปหมดเลย oh. ทั้ง Import น้ำเข้าจากอ f t e ตอร์อยู่ประเทศไทยของแท้และทั้งแบบที่ร้านเบเกอรี่อินโดนีเซียพยายามทำลอกเลียนแบบขึ้นมาก็มีวางขายอยู่หลากหลายยี่ห้ออย่างร้านนี้นะครับเป็นร้านเบเกอรี่ญี่ปุน่นที่อยู่ในอินโดนีเซียเป็นร้านคาเฟ่นขนมชื่อดังที่อินโดนะครับมีหลายสาขาอยู่เหมือนกันเขาเห็นว่าขนมปังนมโสดเนี่ยกาลังดังก็เลยเอาบ้าง นำมาทาเป็นสินค้าตัวใหม่ของทางร้านถึงไม่ใช่ของแท้แต่คนอิโนโดนีเซียเขาต่อแถวคันซื้อยาวเลยล่ะครับขนมปังนมโสดที่ร้านนี้นะครับบนกล่องพิมพ์เป็นภาษาไทยซะด้วยน้ํานมพิกตาชิโอแอรก็ขอยกย่องนะครับเพราะว่าร้านนี้บอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากขนมไทยพูดตรงๆไม่ใช่ก๊อปเมื่อวานและบอกว่าตัวเองเป็นออริจินอลเหมือนบางประเทศ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับรวมถึงช่อง YouTube อินโดนีเซียที่สอนทําอาหารก็ออกมาทําวิดีโอสอนทําขนมปังนมโสดโรตีนี้มนจาก m i l k b a n berasal dari Bangkok Thailand Sekilas อร่อยมากครั้งจนเป็นไวรัลเป็นกระแสในประเทศเขาเลยล่ะครับ ซึ่งที่นู่นนะครับเขาจะเรียกขนมปังนมสดว่าโรตีสู้ๆไทยแลนด์ที่แปลว่าขนมปังนมจากประเทศไทยและข่าวต่อมานะครับที่ทําให้สถานการณ์เนี่ยมันพีคไปยิ่งกว่านั้นนั่นก็คือศุลกากรอ,อินโดนีเซียจับกุมขนมปังนมโสด1ตันหรือว่า1000กิโลกร,รมัมที่ลักลอบนําเข้าจากประเทศไทยลักลอบนําเข้าขนมปังทั้งหมดนะครับเป็นขนมปังนมโสดที่ถูกหิ้วมากับผู้โดยสารเครื่องบินที่หอมิ้วของฝาก Mama Keun pelit,ปกติ viral. Milk ban asal Thailand dengan berat kurang lebih satu ton dengan nilai kurang lebih 400 juta rupiah. Acara yang dilakukan serentak di Balai Karantina Hewan dan Tumbuhan Tangerang Banten dan Kuala Namu Sumatera Utara merupakan hasil penindakan bea cukai Soekarno Hatta dan bea cukai Kuala Namu di bulan Februari 2024. Kita semua terbukti bahwa Lek, muat มันก็แน่แหละครับเป็นของสดพอถูกศุลการกรจับไปไม่กี่วันมันก็หมดอาอยุแล้วเขาจึงเผาทาลายกว่า1ตัน mm hmm. ส่วนราคาขนมปังนมโสดนะครับอันไปหาข้อมูลมาเมื่อหิวไปขายที่อินโดนีเซียน,นะครับของนําเข้าแท้ๆจากร้านอ mm ัปเตอร์ยูจะซื้อขายกันอยู่ที่กล่องละ200ถึง250บาทเลยทีเดียวครับพเมยมสุดๆส่วนถ้าเป็นขนมปังนมสดเวอร์ชั่นร้านขนมอินโดลอกเรียนแบบทําขายกันเองจะขายกันอยู่ที่กล่องละ50บาท พอมีข่าวทางการอินโดนีเซียเผาขนมปังออกทีวีมันก็ทําให้เป็นข่าวไวรัเล่าซ้อนไวรัเลาเข้าไปอีกทาให้คนอินโดที่ไม่รู้จักขนมปังชนิดนี้แต่รู้จักว่านี่มันขนมอะไรส่วนคนอินโดที่รู้จักขนมปังชนิดนี้ดีอยู่แล้วถึงกับบอกว่ามันเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่เดี๋ยวเราไปฟังกันดูนะครับว่าคนอินโดนีเซียจะมีคอมเมนต์ยังไงกันบ้างลิ่มาที่คอมเมนต์แรกนะครับขนมชนิดนี้น่ะ,นนนนะกำลังเป็นกระแสฮือฮามันน่าจะมีนักธุรกิจอินโดนีเซีย ปติต่อซื้อแฟนชายจาก after you นะมาเปิดเป็นร้าน after you อินโดนีเซียท่านต่อมาส่วนฉันนะ่ะชอบหนะ้าช็อกโกแลตมากๆท่านต่อมานะครับของที่ร้านอินโดนีเซียทำเรียนแบบรสชาตินะ่ะสู่ร้านที่กรุงเทพไม่ได้เลยขอ้อแมนต่อมานะครับผมเคยกินแต่ของที่ร้านขนมอินโดทำยานลองกินของแท้จากประเทศไทยบ้างจังเลยคออเมนตัดมานะครับซึ่งเขามาโวยวายเรื่องการเผาทำไมขนมหนึ่งตัน ้องถูกทำลายด้วยคอมเนต์ถัดมานี่มันเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่เลยท่านต่อมานะครับซึ่งเข้ามาประชดเจ้าหน้าที่เยี่ยมมากเผาขนมปังนมโสดภัยขวามังคงประเทศท่านต่อมาเออถ้ากรมศุลกากรทํางานได้ดีและมีวินัยทุกเรื่องแบบนี้ประเทศเราจะปลอดภัยแน่นอนคอมเนต์ถัดมานะครับอีกไม่นานท้าเรียนมอนทองจากประเทศไทยก็คงจะถูกจับกลุมเช่นกันท่านต่อมา เอาเวลาไปจับยาเสพติดดีกว่าไหมเจ้าหน้าที่ mm hmm. ท่านต่อมานะครับซึ่งเข้ามาชี้ช่องใครอยากจะซื้อไปคนในช้อปปี้สิมีเพียบคเขามนต่อมานะครับท่านครับผมขอถามท่านหน่อยเถอะก่อนเอาไปเผาเนี่ยพวกท่านได้ลองชิมมันบ้างไหมขนมปังไทยอร่อยไหมครับท่าน mm hmm. คขาไม่ต่อมานะครับซึ่งเข้ามาอธิบายคือมันก็ต้องถูกทําลายจริงๆนะครับเพราะว่าเป็นขนมปังสดที่มีอายุ mm hmm. แค่สามวันเท่านั้น คอมเมนต์ถัดมาถ้าจะต้องทำลายน่าจะแจกให้คนจนจะดีกว่าไหมแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเข้ามาอธิบายการเอาไปแจกนะมันน่าจะเป็นเรื่องที่ยากอยู่นะไหนจะเรื่องอาหารเป็นพิษคอมเมนต์ถัดมานะครับน่าเสียดายมากเสียใจมากที่ขนมปังนมโสดถูกโยนทิ้งไปต่อไปจะเป็นสองคอมเมนต์สุดท้ายเรื่องเล็กๆทำให้เป็นเรื่องใหญ่ถึงข่าวเรื่องใหญ่ๆทำให้ไม่เป็นข่าว คอมไม่สุดท้ายกธแปลกๆนะถ้าหิวมาเกินก็ควรจะเก็บเงินตามน้ำหนักสิไม่ใช่ยึดของของเขาข้าก็จบลงไปแล้วนะครับกับคอมเมตละทัศนคติของชาวอินโดนีเซียในประเด็นขนมปังนมโสดเอาเป็นอย่างไรเนาะพี่น้องจากที่ได้เบื้องในซมนะครับฟังเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับขนมปังนมโสดทุกคนซึ่งว่าเป็นขนมยอดฮิตแลวกทาทำเป็นกระแสไวรัลออยู่ในอาเซียนเหนาะโดยเฉพาะประเทศอินโดนีเซียทุกคนที่เิ่นติดใจในรสชาติของขนมปังนมโสด หลายคนทีน่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยก็ได้นําไปเป็นของฝากของตอนในเวลาที่กลับไปประเทศดังกล่าวเนาะและก็มีบางคนก็ได้นําเอาไปขายโต้หรือว่าไปเป็นสินค้าอยู่ในประเทศอินโดนีเซียทุกคนเพราะว่ามันเป็นรสชาติที่ว่าโอ้แซ่บบ่ลุยค่ะวู้ดว่ารสชาติเป็นยางไนเนะทุกคน,นตามที่เฮาในเบิง่งเรื่องราวของเพื่อนที่นําเสนอที่ว่ามันเป็นขนมที่เฮ็ดให้สาวต่างติติดใจ อ่โดยเฉพาะเป็นคนอยู่ในอาเซียนทั้งหมดคือชาวอินโดนีเซียทุกคนที่ว่าได้นําเข้าไปขายอยู่ในประเทศของตนเองบางคนก็ได้มีการก๊อปปี้รลอว่าเฮ็ดเป็นรสชาติค่ายคือขนมปังนมสูตรแต่ว่ามันอาจจะบ่แซ่บเต่าต้นสับเท้อยู่ในเมืองไทยเนาะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังในรักลอบเข้าไปอีกทุกคนที่ห็่ในเจ้าหน้าที่ยึดแล้วก็เอาไปทําลายเนาะเพราะว่านําเข้าโดยบดถือกฎหมายที่ว่าบินดเซียภาษีนั่นเองทุกคนจริงว่าเฮ็ดในเจ้าหน้าที่เพิ่นใดอ่า ยึดแลวก็จับไปทําลายทุกคนแต่ว่ากระเสียดายในรสชาติขอามานเนาะตามที่เพื่อนได้นําเสนอ,อกะเมื่ออายุการนําไซได้ทุกคนเพราะว่าขนมหนังกาวเป็นขนมที่ว่าเฮ็ดแบบสุดๆเนาะจะไซเวลาสั้นทุกคนบดได้ไซเวลาแก่ยาวไปเนาะเอาเอาไปไซเวลาโดนก็นจะเมืดอ,อายุการนาไซในเวลาที่หับประทานก็น,นอกจากนั้นเราก็ยังได้ฟังความคิดเห็นแลวคอมเมนต์ของสาวอินโดนีเซียที่เข้ามาได้เห็นเรื่องราว นักกาวนี่เนาะเพื่อนก็คอมเมนต์ไปในหลากหลายมุมมองทุกคนกันแล้วแต่ความคิดของไทยมนันเนาะต่สลายมันกลาเป็นเรื่องราวดีๆทุกคน,ม,นมันกับประเทศให้อย่างเสียหายหลายเนาะถ้าเพื่อนพี่น้องให้มีความคิดเห็นในดๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ก็คอมเมนต์บอกบัลุยได้เด้อเนาอบัลุยก็ยขขอยากซีรสชาติคอขนมปังนมสดนี่คือการทุกคนพูดว่า อยู่ในฟังเราเราจะมีคนนำมาขายบ่เนาะถ้ามีกะน่าจะอยู่ในเมืองอยู่ในนครหลวงเป็นงะจันท์เหมือหรือว่าอยู่ในตัวเมืองอะไรที่ว่าไกล้เคียงกับประเทศไทยที่ว่าติดแคมของเนาะแต่ว่าบ้านบลุยอยู่ทางฝั่งเหนือน่าจะบบมีแน่นอนทุกคนน่าจะบบได้กินเนะาะสำหรับวันนี้บลุยกะจะขออำลาพระเจา้าแม่พี่น้อยเพียง่านีเด้อเนาะสุดท้ายนี้ขอกล้าคขาว่าสบายดีบ๊ายบาย